สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมาโนช เสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับสมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินกีฬาว่ายน้ำภาคใต้ ขอเชิญชมและเชียร์ การแข่งขันว่ายน้ำชิงแชมป์ประเทศไทยโซนภาคใต้ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2560 ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 กรกฎาคม 2560 ณ สนามสระว่ายน้ำสนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
สวัสดีครับ รายการกีฬาเมืองคอน ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม IPM ช่องโชว์ใต้ มาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยครับ สัปดาห์นี้ประจำวันที่ 27 และวันที่ 28 พฤษภาคม 2560 กีฬาเมืองคอนโดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช สร้างสรรค์เรื่องราวข่าวกีฬาดีๆ มาฝากกับท่านผู้ชม แฟนข่าวกีฬาเมืองคอนและกีฬาแฟนข่าวกีฬาทั่วประเทศครับ วันนี้กีฬาเมืองคอนมีข่าว ครบหลากหลายนะครับ ไม่ว่าข่าวการแข่งขันชนโคนะครับ ข่าวการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียนะครับ การแข่งขันฟุตซอลและเป็นข่าวการแข่งขันฟุตบอลนะครับชิงแชมป์สโมสรเอเชียด้วยครับ ข่าวแรกครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2560 เวลา 13:30 น.ณ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช มีการประชุมกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำเดือน พฤษภาคม 2560 นะครับ โดยท่านนายกมาโนช เสนพงศ์ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในที่ประชุม และมีกรรมการ สมาคมกีฬาแห่ง จังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ แล้วก็เรื่องที่สำคัญในวันนั้นก็ได้พูดถึง 4 ประเด็นนะครับ เพื่อแจ้งเพื่อทราบ แล้วก็อีก 2 ประเด็นในเรื่องของการ ให้กรรมการพิจารณานะครับ เรื่องที่ประชุมวันนั้นเป็นเรื่องสำคัญเรื่องแรกก็คือโครงการจัดการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดนะครับ หรือโครงการ Sport Hero เป็นการค้นหานักกีฬานะครับ ช้างเผือกเป็นตัวแทนกีฬาจังหวัดนะครับ ซึ่งได้แข่งขันเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ เมื่อต้นเดือนเมษายน 2560 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เรื่องที่2นะครับ เรื่องโครงการพัฒนากีฬาเป็นเลิศ1จังหวัด1กีฬานะครับ ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทุกจังหวัดทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ได้มีโครงการพัฒนากีฬาเป็นเลิศ1จังหวัด1กีฬานะครับ ซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเราเองเราได้รับงบประมาณจัดสรร มาพัฒนา ชนิดกีฬาทั้งหมด 6 ชนิดกีฬานะครับ ซึ่งโครงการดังกล่าวตามกำหนดเดิม เราจะเริ่มพัฒนาโครงการนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2560 ที่ผ่านมา แต่เนื่องจาก มีความล่าช้าในเรื่องของโครงการ แล้วก็เรื่องของการอนุมัติงบประมาณนะครับ ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เลย ให้เราดำเนินการเรื่องการพัฒนากีฬาเป็นเลิศนะครับ 1 จังหวัด 1 กีฬาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงสิ้นสุดเดือนกันยายน 2560 นะครับ ซึ่งขณะนี้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเรากำลังดำเนินการนะครับ ในการจัด ทำแผนและก็ขอรับงบประมาณเพื่อให้นักกีฬาทั้ง 6 ชนิดกีฬานะครับ ได้พัฒนาพร้อมกันนะครับ ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ ให้งบประมาณในการพัฒนาเรื่องของค่าฝึกซ้อมนะครับ เรื่องแรกนะครับ เรื่องที่ 2 คือค่าตอบแทนผู้ฝึกสอน เรื่องที่ 3 คือการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์กีฬานะครับ แล้วก็เรื่องที่ 4 ก็คือการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในการแข่งขันระดับชาติในแมตช์ต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งขณะนี้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชกำลังประสานงาน และก็ทำงานร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับสำนักงานจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ แล้วก็เรื่องที่ 3 ในการประชุมเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2560 นะครับที่ผ่านมาก็คือจำนวนนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 สงขลาเกมนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในดูในภาพจอโทรทัศน์ตอนนี้นะครับ เรามีนัก ชนิดกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขัน แห่งกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 นะครับสงขลาเกมระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2560 นะครับเราได้จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 31 ชนิดกีฬานะครับตามตารางที่ท่านผู้ชมชมอยู่ขณะนี้นะครับ แล้วก็เรามีนักกีฬา จะชายหญิงรวมทั้งหมด 349 คนนะครับ แล้วก็มี ผู้ฝึกสอนนะครับ แล้วก็โค้ชอีกนะครับ เป็นจำนวน อีก 92 คนครับ รวมแล้วทั้งหมดก็เป็นจำนวน 400 กว่าคนทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นทัพนักกีฬาที่ใหญ่ที่สุดจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยนี้นะครับ แล้วก็เรื่องที่ 4 นะครับ ในการประชุมเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2560 นะครับ ก็คือสรุปยอดเงินคงเหลือของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งตอนนี้สมาคมเราก็มีเงิน อยู่ไม่มากนะครับ มีไม่ถึง 100,000 บาทในการพัฒนากีฬานะครับ แล้วก็วาระ ที่สำคัญก็คืออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการเสนอให้กรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดในการพิจารณานะครับ เพื่อจะ ดูแลสนับสนุนนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 และกีฬาคนพิการครั้งที่ 35 นะครับที่จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่ง มติของกรรมการบริหารสมาคมปีนี้ก็เราจะสนับสนุนชุดการแข่งขันให้กับนักกีฬาทั้งหมดนะครับทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็เรามีเงินสำหรับให้นักกีฬาไปร่วม แข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 45 เนี่ยเป็นเบี้ยเลี้ยงคนละ 1,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินขวัญถุงเล็กๆน้อยๆจากสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นเงินส่วนตัวและก็เงินที่ได้รับการ บริจาคจาก พี่น้องประชาชนมาให้นักกีฬาด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการจัดหารายได้ให้กับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งกรรมการก็มีการเสนอแนะที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าเรื่องการจัดการแข่งขันแรลลี่เพื่อการกุศล เรื่องการจัดการคอนเสิร์ตเพื่อการกุศล แล้วก็เรื่องของการจัดชนโคนะครับเพื่อการกุศลก็ พี่น้องประชาชนต้องติดตามต่อไปว่าสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช จัด โครงการต่างๆ เหล่านี้เพื่อจะ หารายได้กับนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ ก็ ขอความอนุเคราะห์ให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ ก็นี่คือเป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ภายใต้การนำของท่านนายกมาโนช เสนพงษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งท่านเองก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ แล้วก็ร่วมกันพัฒนานะครับ สร้างนักกีฬานะครับ พัฒนานักกีฬา เมืองคอนของเรานะครับ ให้ทัดเทียมกับจังหวัดอื่นๆ อย่างเต็มความสามารถทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ มีข่าวของการจัดการแข่งขันชนโคนะครับ ซึ่งเป็นรายการใหญ่นะครับ ท่านผู้ชม ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช หรือพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้นะครับ หรือภาคอื่นๆหรือระหว่างประเทศใกล้เคียงนะครับ ท่านได้ทราบข่าวไปแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2560 นะครับ ณ สนามชนโคท่ารังนะครับ เป็นการชนโคคู่หยุดโลกนะครับ ชิงรถกระบะ 1 คันนะครับ แล้วก็ มีเงินเดิมพัน ไม่น้อยกว่า 14 ล้านบาทด้วยนะครับ เป็นคู่เอกเป็นการชนกันระหว่างนะครับ โค ขาวหินหงนะครับ ซึ่งเป็นโคจาก บ้านของนายฉวางนะครับ บ้านพรหมคีรีนะครับ ชนกับโคลังศาสตร์งามเหลี่ยมพยัคฆ์นะครับ ของนายนินะครับ ที่อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งคู่นี้เป็นคู่หยุดโลกอีกคู่หนึ่งนะครับ หลัง จากที่ก่อนหน้านี้ก็ มีหินหงก็เคยชนมาแล้วนะครับ ที่สนาม ท่ามิดำนะครับ ตอนนี้ก็มาที่นี่พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยเดิมพันทั้งหมด นะครับ 1 ล้านบาท แล้วก็เสมอนอก 14 ล้านบาทนะครับ ผลการชน ตามที่ท่านผู้ชมได้ชมในภาพตอนนี้นะครับผลปรากฏว่าโคขาวหินหงนะครับ จากจังหวัดนครศรีธรรมราชของนายฉวางบ้านพรหมคีรีนะครับก็เอาชนะโคลังศาสตร์อามเหลี่ยมพยัคฆ์ของนายนินะครับหรือนายเหน่งเกตแผด หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแล้วคว้ารถกระบะ1คันแล้วก็คว้าเงินรางวัลเดิมพันไปไม่น้อยกว่า14ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับก็เป็นการชนโคศึกครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับของพี่น้องชาวปากใต้นะครับซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวในขณะนี้นะครับ ข่าวกีฬาเมืองคอนก็เราจะนำภาพข่าว กีฬาพื้นบ้านมาฝากกับท่านผู้ชมอยู่ สม่ำเสมออยู่แล้วนะครับก็ ต้องขอขอบคุณภาพข่าวจาก ทีมงานถ่ายทอดสดจาก IPM นะครับช่องโชว์ใต้ที่มามอบให้กับรายการกีฬาเมืองคอนด้วยนะครับ ข่าววอลเลย์บอลหญิงนะครับ ชิงแชมป์เอเชียนะครับรุ่นอายุ ต่ำกว่า 23 ปีรอบชิงแชมป์นะครับเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2560 นะครับผลปรากฏว่าไทยพ่ายญี่ปุ่นไป 2-3 เซตนะครับผลการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับชิงแชมป์เอเชีย 2017 นะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2560 เป็นการชิงแชมป์ เอเชียนะครับรุ่นอายุต่ำกว่า 23 ปีนะครับผลปรากฏว่าไทยพ่ายไป 2-3 เซตนะครับเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับโดยเซตที่ 1 ทั้ง 2 ทีมทำคะแนนสูสีนะครับกลางเซตทีมไทยทำได้ดีกว่ามีความมั่นใจกว่านะครับทำคะแนนออกห่างเป็น 18-16 ทีมไทยก็สกัดบอลหลักของญี่ปุ่นได้ดีการบล็อกก็มีประสิทธิภาพนะครับ ทีมไทยยิ่งเล่นก็คะแนนยิ่งออกห่างไปนะครับ ไปเป็น 22-16 นะครับและสุดท้ายทีมไทยก็เก็บชัยชนะได้ในเซตแรกไปด้วยคะแนน 25-20 คะแนนนะครับ พอเซตที่2นะครับทีมไทยก็ส่ง3บอลหลักนะครับทั้งอัจฉราพรนะครับทั้งพิมพิชยานะครับทั้ง ชัชชุออนนะครับเข้าร่วมทีมนะครับในเซตที่2แต่ผลปรากฏว่าไทยเล่นยังเล่นได้เหนียวแน่นนะครับจบเซตนะครับไทยเก็บชัยชนะได้ไปอีก 25-16 คะแนนนะครับ ขึ้นมาเซตที่3ครับมันก็กีฬานะครับก็เป็นไปได้อย่างเหลือเชื่อจริงๆนะครับทีมไทยหลุดไปมากเลยครับส่วนญี่ปุ่นก็เล่นได้ดีเสิร์ฟของญี่ปุ่นมีผลไม่ค่อยผิดพลาดทำให้ทีมไทยมีปัญหาจังหวะบอลแรกของทีมไทยไม่ค่อยดี เลยทำให้ทีมไทยต้องตามญี่ปุ่น 5-14 คะแนน ไทยก็พยายามยื้อทำแต้มไล่นะครับเป็น 14-20 แต่สุดท้ายก็ยื้อไม่ไหวนะครับพ่ายไป 19-25 คะแนนนะครับเซตที่4นะครับ ตัวจริงของไทยอยู่ครบนะครับแต่ตัวจริงของญี่ปุ่นเนี่ยถูกเปลี่ยนออกมีแต่ตัวสำรองนะครับลงเล่นในเซตที่3นะครับรูปเกมเป็นไปอย่างสูสีทีมไทยทำคะแนนไล่เสมอไปที่ 20-20 22-22 นะครับพอแต้มที่ 22 ชัชชุออนตบหัวเสา หนักๆถึง 2 ครั้ง แต่ญี่ปุ่นก็บล็อกไว้ได้นะครับ จังหวะที่ 3 ชัชชุอรคนเดิมก็ขึ้นหยอดได้แต้มญี่ปุ่นอย่างเหนียวแน่นนะครับทำคะแนนกันสูสี 23-23 แต้มนะครับ สุดท้ายญี่ปุ่นก็พลิกสถานการณ์กลับมาชนะไทยได้ด้วยคะแนนดิวที่ 27-24 คะแนนนะครับ เซตที่ 5 นะครับเป็นเซตตัดสินนะครับญี่ปุ่นก็ทยอยเปลี่ยนผู้เล่นหลักลงมานะครับ เล่นบอล หลักล้วนๆนะครับทำแต้มกดดันไทยไปที่ 12-10 นะครับ สุดท้ายญี่ปุ่นก็เก็บชัยชนะนะครับ 15-12 นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายทำให้ไทยต้องแพ้ไปนะครับ 2-3 เซตนะครับ ทั้งที่ไทยเนี่ยได้นำไปก่อนถึง 2-0 เซตด้วยซ้ำนะครับวันนั้นก็มีกองเชียร์ของทีมไทยเยอะแยะนะครับ ไปลุ้นไปเชียร์นะครับที่ เดอะมอลล์นครราชสีมานะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ทีมวอลเลย์หญิงไทยก็เข้าชิงแชมป์โลกรุ่นอายุ 23 ปีที่เมือง ลูลิยาน่านะครับประเทศสโลวาเกียต่อไปนะครับ เพราะว่าตั้งทีมแพ้และทีมแชมป์และทีมรองแชมป์ก็ได้เป็นไปเล่นในระดับโลกต่อไปด้วยนะครับ ก็ติดตามเชียร์ นะครับ วอลเลย์บอลหญิงไทยรุ่นอายุต่ำกว่า 23 ปีนะครับ ซึ่ง นักผู้เล่นของทีมวอลเลย์บอลชุดนี้ก็เป็นทีมชาติอยู่ด้วยคนถึง2คนนะครับ และเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจแล้วก็ติดตามชมและเชียร์ทีมวอลเลย์บอลหญิงทั้งอายุต่ำกว่า 23 ปี และก็ทีมชาติด้วยนะครับ ข่าวเรื่องฟุตซอลกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ เป็นฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพโดยการแข่งขันรายนี้จะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 22 ทีมและแบ่งเป็น 4 กลุ่มนะครับ 2 กลุ่มแรกเนี่ยมี 6 ทีม และ 2 กลุ่มที่2เนี่ยมี 5 ทีม คัดเอาทีมแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่ม ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ การแข่งขันฟุตซอลรุ่นอายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับ ชิงแชมป์เอเชีย 2017 ผ่านมาถึง รอบชิงชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยทีมฟุตซอลไทยนะครับในรอบรองชนะเลิศก็พบกับอิหร่าน ส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นคู่อิรักพบกับอุซเบกิสถานนะครับ ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีภายใต้การควบคุมของมิเกล โรดริโกนะครับเล่นเกมสุดประทับใจนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับกับทีมชาติอิหร่าน แต่ก็พ่ายไปน่าเสียดายนะครับ 5-7 ในเกมรอบรองชนะเลิศฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2017 เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้ยอดขุนพลโต๊ะเล็กไทยหกหักนะครับพลาดตั๋วลุยศึกยูทโอลิมปิก 2018 ที่ประเทศอาร์เจนตินาไปอย่างน่าเสียดายครับ ภายหลังจบเกมนะครับมิเกล โรดริโกกล่าวในห้องแถลงข่าวว่าต้องขอแสดงความยินดีกับอิหร่าน และตัวเองก็ไม่แน่ใจว่าอิหร่านสมควรจะชนะหรือเปล่านะครับในเกมนี้เราน่าจะเป็นผู้ชนะเพราะเราเล่นได้ดีกว่า เราทำได้ดีกว่า แต่ทุกอย่าง ที่คนที่เห็นก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น จริงๆก็ไม่อยากจะพูดถึงหรืออ้างแบบขี้แพ้จนตีเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินที่มีผู้ตัดสินคนหนึ่งที่เป่าตามเกมระดับสูงไม่ทันนะครับซึ่งต้องหาผู้ตัดสินที่ดีกว่านี้นะครับเกมนี้เป็นอีกแมตช์หนึ่งที่มหัศจรรย์ในชีวิตการควบคุมทีมนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะการควบคุมอารมณ์ที่เล่นในเกมนี้นะครับหลายคนโดนไล่ออกจากสนามนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ทีมไทยก็แพ้ อิหร่านไปอย่างน่าเสียดายนะครับ5-7 แล้วก็มาเข้าสู่รอบ ชิงที่3นะครับระหว่างคู่ผู้แพ้ อุซเบกิสถานกับอิรักนะครับเกมต่อไปนะครับเป็นเกมที่ไม่มีความหมายเลยนะครับเป็นเกมชิงที่3การเอาทีมแชมป์กับรองแชมป์ไปยูทโอลิมปิกแล้วแต่เมื่อต้องมาแข่งเราก็ต้องกลับเตรียมร่างกายนักกีฬาให้พร้อมเพื่อคว้าอันดับ3มาครองให้ได้นะครับโปรแกรมฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน20 ปีนะครับ AFCU 20 ฟุตซอลแชมเปี้ยนลีก 2017 ที่บางกอกฟุตซอลอารีนานะครับรอบชิงชนะเลิศอันดับ3ครับเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2560 นะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้ทีมชาติไทยนะครับชนะนะครับ โต๊ะเล็กไทยนะครับ ชนะ อุซเบกิสถานไป8-1 คว้าที่ 3 ของเอเชียนะครับฟุตซอลทีมชาติไทยอายุต่ำกว่า 20 ปีโชว์ฟอร์มแรงนะครับส่งท้ายด้วยการถล่มอุซเบกิสถานของ ปูลาปิสเละเทะ8-1 คว้าอันดับ 3 ศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับการแข่งขัน AFCU U20 นะครับฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2017 ประจำวันพฤหัสที่ 25 พฤษภาคม 2560 ที่สนามบางกอกอารีนาเป็นการแข่งขันนัดชิงอันดับ 3 ระหว่างไทยกับอุซเบกิสถานนะครับโดยผลงาน ของไทยที่ผ่านมารอบแรกชนะมาเลเซีย 5-2 ชนะบาเรน 4-0 ชนะบรูไน 10-0 ชนะอัฟกานิสถาน 8-1 และแพ้อิรัก 3-7 นะครับและรอบ 2 ชนะอินโดนีเซีย 4-2 นะครับและรอบรองชนะเลิศแพ้อิหร่านไป อย่างน่าเสียดาย 5-7 นะครับเสมอในเวลา 3-3 ต่อเวลาไป 10 นาทีปรากฏว่าแพ้ไป 5-7 ส่วนอุซเบกิสถานนะครับรอบแบ่งกลุ่มชนะเมียนมา 5-0 ชนะฮ่องกง 8-2 เสมอเลบานอน 4-4 นะครับชนะกาตาร์ 7-4 ต่อด้วยรอบ 8 ทีมนะครับชนะต่อเวลาด้วยมองโกเลีย 10-7 นะครับเสมอในเวลา 6-6 และรอบรองชนะเลิศแพ้อิรัก 1-5 นะครับ ออกสตาร์ทไปได้ไม่ถึง 50 วินาทีไทยก็ออกนำอย่างรวดเร็ว 1-0 นะครับจากจังหวะของอัวหมัดนะครับหลุดบอลไปซัดฝั่งขวาเข้าประตูไปอย่างเฉียบขาดนะครับ นาทีที่ 3 นะครับไทยนำห่างเป็น 2-0 นาทีที่ 12 ไทยหนีห่างเป็น 3-0 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับสกอร์ไทยไหลเป็น 4-0 นะครับครึ่งหลังไทยเริ่มเล่นได้ 35 วินาทีนะครับไทยก็นำห่างเป็น 5-0 จากปานัทนะครับนาที 24 นะครับ กัปตันอุซเบกิสถานโดนใบแดงไล่ออกจากสนามนะครับสกอร์ไทยก็เริ่มไหลไปอีกนะครับ6-0 จากนาทีที่ 25 นะครับจากการยิงของธนาโชตินะครับนาทีที่ 26 ในครึ่งหลังไทยได้จุดโทษที่ 2 จาก การฟาวล์ครบ6ครั้งนะครับและคาซาวุธก็ยิงไทยนำห่างเป็น7-0 นาทีที่ 31 ไทยหนีห่างเป็น8-0 นะครับแล้วก็ นาทีที่ 33 อุซเบกิสถานไล่คืนมา1-8 นะครับ ช่วงเวลาที่เหลือแม้ไทยจะมีโอกาสทำประตูเพิ่มหลายครั้งแต่ก็ไม่เด็ดขาดเพียงพอและจะเพิ่มสกอร์ก็ไม่ได้หมดเวลาแข่งขันไทยชนะอุซเบกิสถานไป8-1 คว้าอันดับ 3 ของศึกโต๊ะเล็ก รุ่นอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีชิงแชมป์เอเชียไปครองนะครับส่วนเกมนัดชิงชนะเลิศระหว่างอิรักกับอิหร่านนะครับท่านผู้ชมคงทราบผลแล้วนะครับเป็นการแข่งขันเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2560 ที่สนามบางกอกอารีนานะครับ ก็ ทำให้อิรักและก็อิหร่านนะครับเป็นตัวแทนของเอเชียไปแข่งขัน ระดับโลกต่อไปนะครับ ข่าวฟุตบอลครับของทีมชาติไทยครับ ไม่ว่าทีมชาติหรือทีมสโมสรนะครับ เมื่อ วันที่ 23 พฤษภาคม 2560 ที่ผ่านมานะครับ ท่านผู้ชมคงได้ ชมการถ่ายทอดทางทีวีพูไปแล้วนะครับ ระหว่างทีม SCG เมืองทองพบกับทีมวาซากินะครับของทีมจากญี่ปุ่นนะครับผลปรากฏว่าคาวาซากินะครับทีมดังจากญี่ปุ่นพลิกสถานการณ์นะครับจากที่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับโดยเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดายิงเข้าไปก่อน1-0 จากนั้นในครึ่งหลังนะครับ คาวาซากิทีมดังจากญี่ปุ่นกุมเกมความได้เปรียบมากกว่านะครับ ก็ซัด ประตู3ประตูรวดนะครับทำให้SCG เมืองทองพ่ายแพ้ไปในเกมนี้นะครับไปอย่างน่าเสียดายทีเดียวครับเรายังมีข่าว ดังอีกข่าวนะครับที่ท่านผู้ชมติดตามอยู่ขณะนี้นะครับก็คือข่าวของน้องเมย์นะครับเอริยาจุตานุกูลนะครับนักกอล์ฟดาวรุ่งระดับโลกนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย เป็นที่ น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับสำหรับน้องเมย์เอริยานะครับจุตานุกูลนักกอล์ฟดาวรุ่งไทยระดับโลกนะครับขับเดิมพันที่พลิกผันชีวิตนะครับซึ่งดาวรุ่งเลือดไทยวงการกอล์ฟที่ทั่วโลกจับตาอยู่ขณะนี้นะครับน้องเมย์เอริยาจุตานุกูลนักกอล์ฟสาววัย 17 ปีนะครับเทิร์นโปรแข่งขันยูโรเปียนทัวร์ทัวร์นาเมนต์ระดับโลกนะครับไล่ล่าชัยชนะโกยแต้มนะครับเพื่อขึ้นท็อป 10 นักกอล์ฟหญิงของโลกให้ได้ในปีนี้นะครับสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยความเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ น้องเมย์เริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุ 5 ขวบนะครับแล้วก็ 7 ขวบก็คุณพ่อก็ได้เปิดร้านโปรช็อปขายอุปกรณ์กอล์ฟ นำขาย อุปกรณ์กอล์ฟต่างๆนะครับเอริยาเล่าให้ฟังว่าความผูกพันกับนักกีฬากอล์ฟนะครับ มีตั้งแต่พ่อเนี่ยเริ่มเปิดร้านแล้วก็เคี่ยวเข็นให้ น้องเมย์ได้ เรียนรู้เรื่องกอล์ฟนะครับแรกๆก็เรียนหนังสือที่จังหวัดนครปฐมแล้วย้ายมาศึกษามัธยมศึกษาที่ กรุงเทพนะครับแต่ตารางการเข้าเรียน ที่นครปฐมกับที่กรุงเทพเนี่ยไม่แน่ชัดนะทำให้การฝึกซ้อมทำให้มีเวลาในการฝึกซ้อมนะครับแต่ว่าเมื่อ ครูผู้สอนทราบเหตุผลว่าทำไมไม่มีเวลามาเรียนหนังสือ ไปเวลาซ้อมกอล์ฟก็ทำให้น้องเมย์ได้จัดสรรเวลาการเล่นกีฬาและการเรียนควบคู่กันไปนะครับแต่ว่าเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับเอริยาเริ่มต้นชีวิตนักกอล์ฟด้วยการพบกับความพ่ายแพ้มาโดยตลอดครับหากสิ่งนั้นกลายเป็นแรงผลักดันให้ฮึดสู้ตั้งใจซ้อมและพัฒนาทักษะการเล่นอย่างหนักโดยมีโค้ชคนแรกคือพ่อสมบูรณ์ชูตานุกูลนั่นเองนะครับแต่เมื่อต้องฝึกปรือฝีมืออย่างจริงจังนะครับคุณพ่อสมบูรณ์จึงตัดสินใจสอบหาโค้ชมือใหม่ให้บุตรนะครับช่วงเวลาเปลี่ยนโปรนะครับทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับอันดับที่เคยได้ต้นๆของรุ่นเด็กไทยก็ร่วงนะครับแต่เชื่อว่าพ่อเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ ลูกนะครับแล้วก็น้องเมย์ก็กลับมาฟิตซ้อมใหม่เธอย้ำว่าถ้าลง 2ก็ต้องขึ้นเป็น3นะครับเป็นความมั่นใจในตัวเองและเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้นะครับถ้าคิดจะเล่นกอล์ฟสบายๆคงไม่มีวันนี้ความรู้และความเก่ง ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแต่การไต่เต้าของน้องเมย์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับถึงตอนนี้นะครับน้องเมย์ มีเงินรางวัลเฉียวเฉียดไม่น้อยกว่า20ล้านบาทแล้วนะครับแล้วก็บนเส้นทางนักกอล์ฟนะครับตามความฝันเรียกว่าการวางแผนชีวิตครอบครัวนะครับแล้วก็เดิมพันชีวิตด้วยการเล่นกอล์ฟนะครับไปต่างๆประเทศนะครับ ครอบครัวก็จะเดินทางไปด้วยนะครับทั้งหมดเพื่อช่วยกันดูแลและเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ฐานะการเงินของเมอาริยาเริ่มดีขึ้นนะครับเมื่อต้นปีนี้นะครับเธอได้สปอนเซอร์หลายรายการเข้ามาสนับสนุนรวมตัวเลขแล้ว ปีละไม่น้อยกว่า10ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับนับไปเดินรางวัลจากการแข่งขันถึงราว10ล้านบาทภายในเวลาไม่กี่เดือนด้วยวัยเพียง17ปีนะครับกับความสำเร็จที่หลั่งไหลเข้ามาทั่วโลกก็รู้จักนามในไทยซิสเตอร์นะครับ แต่เด็กสาวกลับถ่อมตัวว่ายังไม่เก่งอยู่เมืองไทยก็อาจฝีมือดีแต่เมื่อต้องเจอกับระดับโลกก็ต้องพัฒนาทักษะฝีมืออีกมากนะครับเป้าหมายของเอริยานะครับปลายปีนี้เป็นการแข่งขันนะครับ Qualify LPGA ส่วนเป้าหมาย ที่ไกลกว่านั้นคือการติด1ใน10ของโลกพร้อมกับตั้งใจสร้างมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้านะครับและส่วนหนึ่งก็สนับสนุนเยาวชนด้อยโอกาสในการเล่นกอล์ฟนะครับเธอบอกด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคนที่มีเงินอาจจะไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันแต่ตัวเธอมีทุกอย่างมีครอบครัวที่รักและกำใจมาโดยตลอดนับเป็นความสุขที่สุดและยิ่งโชคดีมากเท่าใดก็อยากจะช่วยเหลือสังคมผู้อื่นมากเท่านั้นนะครับนี่คือความสำเร็จของ เอริยานะครับที่ไปเล่นกอล์ฟและก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้ข่าวก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับก็สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับร้านอาหารคุ้มท่าช้างครับตานกู้รีสอร์ทบริษัท YC Engineering and OA จำกัดนะครับ รายการกีฬาเมืองคอนมาพบกับท่านผู้ชมในเบรกที่2นะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับเรามีข่าวดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมสักครู่เดียวครับ
ขอแสดงความยินดีและขอชื่นชมกับความสำเร็จของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้การบริหารงานของนายมาโนช เสนพงศ์นายกสมาคม ที่ได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ การบริหารจัดการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดดีเด่น ผลงานยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของภาคใต้ และอันดับสองของประเทศ จากการกีฬาแห่งประเทศไทย ประจำปี 2559 กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ ร่วมพัฒนาชาติด้วยการกีฬา